เอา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  เอาเอา
ไปลูก
เอา
ไป
เอาเอา
ไปไปมา ไปเร็ว ไปแล้วนะไปเที่ยว ค่อยๆค่อยๆโอ้ย
เออเออ
ถอดออกแล้วเดินใหญ่ เดินเหมือนแบบเด็ก เหมือนเด็กแบบเด็กพิการ เหมือนเด็กพิการเนี่ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
รู้จักเหรอ
จำได้ไหมเคยมาทำอะไรเนี่ย
รู้จักเหรอ
เออมาโอ้จำได้ด้วยเหรอ
รู้จัก
ใช่ใช่มาทำนิ้วที่นี่เนอะ ไป ไม่บายแล้วมาทำนิ้วที่นี่สิไม่ต้องมาทำแล้ว มาเร็ว
เอาเดี๋ยวเดินประตูหนีบ
ไม่เข้าครับไม่เข้า เหมือนนะพวกเด็กเด็กขวบครึ่งแต่ตัวใหญ่ ป้าจ๋าป้าจ๋าเขาออกข้างนอก